ไงพวก
เป็นไงบ้าง
ก้อยเรื่อยแหละครับ
นึกว่านายไปพักร้อนซะอีกนะ
โธ่ผมจะเอาเวลาไหนไปพักร้อนกันเล่างานยุ่งจะตาย
เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ย
โอ้สวิตเซอร์แลนด์น่ะไม่ก็บราซิลและพาสาวไปสักสองสามคน
แล้วพี่นัทเป็นยังไงบ้าง
พี่นัทเหรอครับก็โอเคครับผมดูมันอยู่ มันอยู่ที่ของมัน
นั่นพี่ยาใช่ไหมน่ะ
ไม่อ่ะผมไม่ปล่อยไว้แน่
นั่นมันเล่นยาเห็นเลยใช่ไหมนั่นน่ะ
ไม่ ผมขายยาก็จริงแต่ผมไม่กฎห้ามพี่ยานอกบ้านแบบนี้อ่ะ
เฮ้ยบัดซบเอ้ย เฮ้ยพวก ทำบ้าอะไรวะ เปล่านะฉันไม่ได้ทำอ่ะ พวกแกออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เอาหน้าอย่าไปยุ่งกับเราเลยหวน
ไอ้พวกบัดซบเอ้ย
หวนเธอไม่ผิดนะเว้ย
มาออกมา นี่คุณทำบ้าอะไรเนี่ย
Who the hell you think you is? Huh?
กลับบ้านไปสักกลับบ้านไป
Well, so you gonna raise my son now? Huh? You gonna raise my son? Yeah. That's what.
คุณหัดดูลูกบ้าง ดิ
You gonna keep selling me rocks? Huh?